แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรามาพบกับกบนอกกะลานะครับ เป็นประจำทุกคืนวันศุกร์เวลาสองทุ่มสี่สิบนาทีแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
พร้อมกับเราสามคนนี่ครับ
ครับผม
เออว่าแต่พี่ก้องครับเดี๋ยวนะเอาเหรียญ
ครับ
อืม
มาทำไมเยอะขนาดนี้ครับ
โอ้โห พี่ตัวนี่ไม่รู้อะไรครับ เหล่านี้แหละครับคือเหรียญมหัศจรรย์ครับ ที่สามารถเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างสร้างความสะดวกสบายให้กับชีวิตเราได้อย่างเหลือเชื่อเลยนะครับ โดยเฉพาะการเนรมิตผ่านตู้หยอดเหรียญอัตโนมัติครับ
เพราะในทุกวันนี้นะคะชีวิตของคนเราเนี่ยเร่งรีบนะคะแล้วก็โหยหาความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ
อืม
จึงทำให้มีตู้หยอดเหรียญอัตโนมัตินะคะเข้ามาอำนวยความสะดวกในทุกๆกิจกรรมของมนุษย์นะคะ
ครับ
เรียกได้ว่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วค่ะอืมเหมือนมีบาริสต้ามาชงให้ถึงที่เลย
นี่เป็นไงล่ะครับ นี่แสดงว่าวันนี้ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเลย
ค่ะ อืมแน่นอนค่ะเอาละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้นะคะเนี่ยจะขออาสาเข้าไปล้วงลึกนะคะถึงความเป็นอัจฉริยะที่จะมาช่วยในการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะคะให้ง่ายมากยิ่งขึ้นติดตามได้ในกบนอกกะลาคืนนี้ค่ะ
ตู้หยอดเหรียญถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทสำคัญกับสังคมเมืองที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ เนรมิตให้ออกมาง่ายแบบสำเร็จรูปได้แทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะกิน จะเดินทาง ติดต่อสื่อสาร งานบริการ หรือแม้แต่ความเพลิดเพลินในยามว่าง เจ้าตู้สี่เหลี่ยมกับพื้นที่เพียงน้อยนิด อย่างตู้หยอดเหรียญก็สามารถช่วยเราได้ค่ะ
หรืออย่างบางร้านค้าที่มีต้นทุนค่าแรงงานสูงมากๆหรืออยู่ในที่เปลี่ยวๆหรือบางครั้งไม่สามารถที่จะเปิดให้บริการเราดึกๆได้เจ้าเครื่องหยอดเหรียญก็เข้ามาให้บริการแทน
ค่ะ อืม แล้วตู้หยอดเหรียญอัตโนมัติเนี่ยค่ะมันเข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตของคนเราเนี่ยนานแค่ไหนแล้วอะคะ
เท่าที่เรามีการค้นพบทางประวัติศาสตร์คงต้องใช้คำว่าประวัติศาสตร์เลยนะครับเพราะคนที่เท่าที่เรามีบันทึกไว้นะครับคนแรกที่คิดขึ้นมาน่าจะเป็นนักบวชโบราณชาวกรีกนะครับอยู่ในอียิปต์เอาไว้ใช้สำหรับเป็นเครื่องที่จ่ายน้ำมนต์ให้กับผู้ที่เข้ามาสักการะในโบสถ์
ค่ะ ค่ะ
เจ้าตู้หยอดเหรียญสำหรับจ่ายน้ำมนต์ที่พี่เขาบอกนี้นะคะ เกิดขึ้นมาเมื่อ สองร้อยสิบห้า ปีก่อนคริสตกาลค่ะ โดยมีกลไกการทำงานง่ายๆ คือ เมื่อหยอดเหรียญลงไปนะคะ น้ำหนักของเหรียญก็จะไปถ่วงให้ตัวจ่ายน้ำมนต์ทำงานค่ะ และเมื่อหมดความรุ่งเรืองของยุคกรีก เจ้าตู้หยอดเหรียญก็ได้หายสาบสูญตามไปด้วย และมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งในฝั่งของอเมริกา ในรูปแบบของตู้ขายหมากฝรั่ง ตู้หยอดเหรียญประเภทเครื่องดื่ม ตู้ขายขนมขบเคี้ยว ตู้ขายอาหารจานด่วนเป็นต้นค่ะ หรือแม้แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ไปไกลขนาดมีตู้แต่งงานกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ ทางฝั่งเอเชียเราก็ไม่ได้น้อยหน้าค่ะ โดยเฉพาะมหาอำนาจทางเทคโนโลยีอย่างประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ในประเทศญี่ปุ่นเองเครื่องหยอดเหรียญเนี่ยมีอัตราส่วนแทบจะเท่าๆเป็นหนึ่งต่อหนึ่งกับประชากรเลยด้วยซ้ำไป
โอ้โฮ
ในบางเมืองเนี่ยเราพบว่าพอไปเดินในซอยนับเครื่องหยอดเหรียญมากกว่าคนเริ่มตั้งแต่โทรศัพท์มือถือก็ขายผ่านเครื่องหยอดเหรียญ
ค่ะ
ชุดชั้นในก็ขายผ่านเครื่องหยอดเหรียญ
อืม
ซูชิอาหารสารพัดขนมต่างๆอยู่ในเครื่องหยอดเหรียญหมด
เนื่องด้วยพื้นที่ของประเทศญี่ปุ่นมีอยู่จำกัด อัตราค่าแรงสูง มีวิถีชีวิตที่เร่งรีบ และที่ดินมีราคาแพง ฉะนั้นการนำตู้หยอดเหรียญมารองรับวิถีชีวิต จึงเป็นทางออกของผู้คนที่นี่ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ประเทศญี่ปุ่นมีตู้หยอดเหรียญไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านตู้ค่ะ หรือคิดเป็นอัตราส่วนนะคะ ประชากร ยี่สิบสาม คน ต่อตู้หยอดเหรียญหนึ่งตู้เลยทีเดียวค่ะ
แล้วตู้หยอดเหรียญที่มีอยู่ในเมืองไทยเนี่ยค่ะ มีอยู่มากน้อยสักแค่ไหนอะคะ
เราเก็บตัวเลขแล้วก็ประมาณการกันไว้นะครับว่า
ค่ะ
วันนี้ตู้หยอดเหรียญในประเทศไทยเนี่ยเกือบจะ สองแสน กว่าเกือบ สามแสน เครื่องแล้วในวันนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องหยอดเหรียญที่ให้บริการแล้วก็ขายสินค้าเป็นหลักนะครับที่จะเห็นว่าเอ้ยโหมีเป็นแสนแสนเครื่องเลยแล้วไปอยู่ตรงไหนกันล่ะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเมืองใหญ่ครับอยู่ในกรุงเทพเนี่ยสัก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือก็กระจายกันออกไป
เอาละค่ะ หลังจากนี้นะคะ เพื่อที่จะรู้ถึงหลักการทำงานของตู้หยอดเหรียญ แนนจะพาไปล้วงลึกกลไกภายในของตู้อัจฉริยะประเภทต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา ที่ทั้งสามารถสร้างความสุข ช่วยให้เราอิ่มท้อง เติมพลังงาน ลดโลกร้อน และตู้ที่ช่วยดับกระหาย ซึ่งเป็นตู้หยอดเหรียญชนิดแรกนะคะ ที่แนนจะพาไปดู เพราะฉะนั้นแนนจึงเดินทางมาที่บริษัทซันร้อยแปดจำกัดซึ่งเป็นบริษัทที่ทำตู้หยอดเหรียญรายใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยค่ะ
ซึ่งเรามาที่นี่นะคะ ถ้ามองไปก็จะพบว่ามีตู้หยอดเหรียญหน้าตาแปลกๆอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ ตู้นี้ค่ะ ตู้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ ถัดมาตู้ข้างๆกันนี้นะคะ ตู้เครื่องดื่มค่ะ ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่คะนั้นเข้ามาที่โรงงานนี้ค่ะ เห็นมีตู้หยอดเหรียญ วางอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ
ครับ
ในโรงงานนี้มีตู้หยอดเหรียญมีปริมาณมากน้อยสักแค่ไหนคะ
อ่าประมาณ สองพัน ตู้ครับ
สองพัน ตู้
ครับครับ
แล้วตู้เหล่านี้นี่เราผลิตเองหรือเปล่าคะพี่
อ่าเราไม่ได้ผลิตเองครับ อันนี้เรานำเข้าเป็นตู้มือสองจากประเทศญี่ปุ่นครับถูกต้องครับ
ทำไมเราถึงมีการนำเข้าตู้หยอดเหรียญแบบนี้มาล่ะคะ
อ่าอันนี้เนื่องจากว่าโน้ตฮาวของทางประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
เขาเรียนรู้แล้วก็ อ่า สามารถที่จะ develop ตู้เนี่ยมานาน แล้วมีวิธีการใช้ปรับปรุงมานาน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีค่อนข้างสูง
อืม
นะครับ เราคิดว่า เราซื้อเข้ามาเนี่ย น่าจะ ใช้งานได้รวดเร็วกว่า
ซึ่งตู้หยอดเหรียญที่เห็นมากมายขนาดนี้นะคะ จะจำแนกได้เป็น สาม ประเภทด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง ตู้เครื่องดื่มน้ำอัดลม
อันนี้เป็นตู้จำหน่ายเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะครับใช่เรามี
ค่ะก็คือจะมีราคา ราคาบอกไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เยนนี่ก็คือเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สอง ตู้เครื่องดื่มแบบถ้วย
นะครับ
มันจะต่างจากเอ่อแบบแรกยังไงอะคะพี่
ครับต่างจากแบบแรกก็คืออันนี้เนี่ย จะ ทำการผสม
ค่ะ
ผงที่เป็นผงสำเร็จรูปอย่างเช่นว่าเหมือนกับกาแฟทีนวัน
ค่ะ
โอวัลติน
อืม
หรือว่าชานมอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่เสร็จแล้วเนี่ยจะปล่อยผงมาแล้วในนี้จะมีเครื่องที่ทำน้ำร้อนเพื่อที่จะละลายผง
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาลงที่ถ้วย
และ สาม ตู้ซีทรูค่ะ
ถ้ามองง่ายๆก็คือคำว่า ซี ทู คือมองทะลุผ่านไปได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้า ทางต่างประเทศเขาจะเรียกเป็น glass front ก็คือประตูเป็นกระจก ใส่สินค้าที่จะเป็น กล่อง ยู เอช ที เป็นตู้นมและเป็นส่วนใหญ่ครับที่เป็นกล่อง
เป็นนม
เพื่อที่จะคลายความสงสัยว่าตู้ทั้งสามชนิดจะมีหลักการทำงานอย่างไร ช่วงหน้านะคะเนี่ยจะพาบุกเข้าไปยังโรงผลิต และเปิดดูเบื้องหลังกลไกทุกชิ้น ที่สร้างความอัจฉริยะให้กับตู้หยอดเหรียญกันค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
พอเข้ามาในแผนกประกอบและทดสอบนี้นะคะ ก็จะพบว่ามีตู้ที่กำลังถูกตรวจสภาพอยู่ แล้วก็กำลังเผยให้เห็นถึงกลไกสลับซับซ้อนภายในตู้หยอดเหรียญนะคะ มาที่นี่ก็จะได้รู้กันนะคะ ว่าตู้หยอดเหรียญนั้นจะมีกลไกการทำงานอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตประจำวันของเราค่ะ พี่คะปกติแนนใช้บริการตู้หยอดเหรียญหยอดสินค้าออกมาเนี่ยค่ะก็จะใช้เหรียญหยอดลงไปแล้วก็ไม่เคยรู้เลยว่ากลไกเบื้องหลังมันมีความอัจฉริยะอะไรที่สามารถนำสินค้าออกมาให้เราได้อย่างแม่นยำขนาดนั้นนะคะ
ครับ อืม อ่างั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ตู้แรกกันเลยนะครับ
ค่ะ โอ้ พอพี่เขาเปิดตู้หยอดเหรียญเครื่องดื่มนี้นะคะก็จะพบว่ามีชั้นเก็บเครื่องดื่มอยู่เป็นช่องๆเต็มไปหมดเลยค่ะเหมือนกับร้านสะดวกซื้อขนาดย่อมๆเลยนะคะที่สามารถให้เราหยิบสินค้าออกมาได้ค่ะค
ใช่ครับ
ือทั้งหมดนี้มันสามารถเก็บได้มากน้อยสักแค่ไหนอะคะ
อ่าทั้งหมดได้ถ้าเป็นตู้นี้นะครับได้ยี่สิบห้าชนิดสินค้าครับ
ค่ะ ยี่สิบห้าชนิดสินค้า
ครับ
แล้วสามารถเก็บบรรจุภัณฑ์ได้กี่กี่อัน
สามร้อยชิ้นครับ
สามร้อย
ครับ
สามร้อยกระป๋อง
ใช่ครับ
กลไกการทำงานมันเป็นยังไงอะคะ
ก็ต้องเริ่มจากการหยอดเหรียญเข้ามาก่อนนะครับ
ค่ะ
โดยที่ ตัว นี้จะเป็นตัวที่ อ่านเหรียญว่าเหรียญที่ลูกค้าหยอดเข้ามาเนี่ยเป็นเหรียญชนิดไหน
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดกี่เหรียญรวมเป็นมูลค่าเท่าไหร่
ค่ะ
โดยหลักการทำงานของตู้หยอดเหรียญก็ง่ายๆค่ะ เพียงแค่หยอดเหรียญนะคะ เหรียญก็จะวิ่งผ่านเซ็นเซอร์ ซึ่งสามารถแยกแยะเหรียญประเภทต่างๆได้อย่างแม่นยำค่ะ
อ่า นี่ค่ะ พอพี่เขาหยอดเหรียญลงไปนะคะ เหรียญก็จะวิ่งผ่านเซ็นเซอร์ค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะแยกชนิด แยกขนาด แยกน้ำหนักต่างๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็จะรู้ว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาท
ใช่ครับ
ห้าบาท หรือว่าสิบบาท แล้วพอหยอดลงไปนี่ก็จะวิ่งผ่านช่องนี้เร็วมากค่ะ
ถูกต้องครับ อ่าอย่างรวดเร็ว
แล้วก็แยกประเภทลงมาเก็บไว้
อืมถูกต้องครับ
อืม โอ้เร็วมาก เวลาเราหยอดเหรียญเข้าไปใช่ไหมคะ เหรียญเนี่ยก็จะทำให้เราได้สินค้า
ใช่ครับและเครื่องตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับสวิตช์ที่เปิดการทำงานของตู้
มา อ๋อ
เพื่อให้ตู้ทำการจ่ายสินค้าให้กับลูกค้า
อ๋อค่ะ
ซึ่งตัวรับเหรียญทั่วไปที่เราเห็นกันจะมีอยู่สองประเภทค่ะ คือชนิดที่รับได้เหรียญเดียว ที่เรามักจะเห็นใช้งานกับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ และสุดท้ายคือรับได้ทุกเหรียญ มักจะเห็นในตู้เครื่องดื่มทั่วไป เพราะฉะนั้นถ้าจะไขความลับว่าสามารถแยกประเภทของเหรียญได้อย่างไรนั้น พี่ลิงคนนี้จะมาเป็นคนให้คำตอบกับเราค่ะ
หัวใจของมันคือมันจะต้องมี เหรียญต้นแบบ
ค่ะ
อยู่ที่ที่ช่อง
ค่ะ
การทำงานของมัน ตัวเครื่องจะสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้า
ค่ะ
ของเหรียญต้นแบบ
ค่ะ
และจะมีช่องที่ผ่านสนามแม่เหล็กไฟฟ้าสำหรับเหรียญที่จะผ่านลงไป
ค่ะ
ภายในช่องก็จะมีช่องแสง
ค่ะ
การทำงานคือเป็นลำแสงอินฟราเรด
ค่ะ เพื่ออะไรคะ
เพื่อจะบอกให้รู้ว่าตอนนี้มีเหรียญลงไปแล้ว
ค่ะ
ซึ่งเมื่อนำเหรียญต้นแบบที่ต้องการกำหนดราคามาใส่ไว้ในช่องวางเหรียญ เมื่อมีเหรียญเข้ามา สนามแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะอ่านค่าออกมาเป็นน้ำหนัก ขนาด และเนื้อโลหะที่ใช้ผลิตเหรียญ แต่ถ้าค่าที่อ่านออกมาไม่ตรงกัน กระเดื่องกั้นก็จะไม่ทำงาน และเหรียญก็จะไหลออกสู่ช่องคืนเหรียญ ถ้าค่าตรงกัน กระเดื่องที่กั้นก็จะเปิด เพื่อให้เหรียญวิ่งผ่านช่องแสงอินฟราเรด ที่จะเป็นตัวส่งสัญญาณไปยังแผงควบคุมของตู้ เพื่อให้ตู้หยอดเหรียญนั้นพร้อมเปิดให้บริการนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อความถูกต้องแม่นยำ พี่ๆพนักงานที่นี่จึงต้องนั่งทดสอบอยู่กับเหรียญทุกชนิด ไม่ต่างจากพนักงานธนาคารก็ว่าได้ค่ะ
พี่ๆที่ทำงานอยู่ในโรงงานผลิตตัวรับเหรียญนี้นะคะ วันวันหนึ่งนี่เขาจะต้องนั่งหยอดเหรียญอยู่แบบนี้ทั้งวันเลยแล้วค่ะ พี่คะ นั่งหยอดเหรียญแบบนี้นี่วันหนึ่งนี่หยอดไปสักกี่เหรียญคะ
ก็หลายเหรียญเหมือนกันค่ะเป็นพันๆเหรียญเลย
หลายเหรียญ เป็นพันๆเหรียญเลยเหรอ หยอดแบบนี้ทั้งวันเลยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งวันเลย
หลังจากดูตัวรับเหรียญประเภทเหรียญเดียวแล้วนะคะ คราวนี้นะคะมาดูตัวรับเหรียญแบบรับได้ทุกเหรียญกันบ้างค่ะ ซึ่งพี่เขาบอกว่าจะต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเข้ามาช่วยค่ะ
ก็คือหนูเห็นถ้าลักษณะเนี่ยมันก็คือจะคล้ายๆกับตัวรับเหรียญก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นเหรียญเฉพาะแล้วมันจะมีความแตกต่างกันยังไงอะคะ
หลักการทำงานของมัน
ค่ะ
ก็จะคล้ายๆกับชนิดเหรียญเดียว
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งเหรียญหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาท
ค่ะ
อย่างเหรียญหนึ่งบาทก็จะได้ค่าหนึ่งเหรียญสองบาทก็จะได้ค่าหนึ่งแต่ละเหรียญแต่ละชนิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่าจะไม่เท่ากัน
อ๋อ
ทำให้เครื่องสามารถแยกแยะได้ว่า เหรียญที่ลงไปนั้นคือเหรียญอะไร
ค่ะ
หลักการทำงานของตัวรับเหรียญประเภทนี้นะคะ จะมีหน่วยความจำ ซึ่งเปรียบได้กับสมองเอาไว้บันทึกค่าของเหรียญแต่ละชนิดค่ะ คือเมื่อเหรียญวิ่งผ่านสนามแม่เหล็ก เครื่องจะอ่านค่าของเหรียญแล้วนำไปเปรียบเทียบกับหน่วยความจำค่ะ ถ้าค่าถูกต้อง เครื่องก็จะสั่งให้กระเดื่องทำงาน แล้วปล่อยให้เหรียญตกลงสู่กล่องรับเหรียญด้านล่าง พร้อมๆกับเปิดสวิตช์ให้กับตู้หยอดเหรียญทำงานค่ะ
โอ้แค่ปลายนิ้วสัมผัสเพียงไม่กี่วินาทีนะคะ ก็ได้รับสินค้าตามที่เราต้องการแล้วค่ะ
ตู้อีกประเภทหนึ่งนะคะที่มีความพิเศษอยู่ในตัวก็คือตู้ซีทรูค่ะ ซึ่งประตูของตู้นี้นะคะจะมีลักษณะใสมองทะลุเห็นสินค้าที่บรรจุอยู่ภายใน เมื่อเราเลือกสินค้าชนิดที่ต้องการแล้ว ก็จะมีลิฟต์ขึ้นไปรับสินค้าทันที ก่อนจะนำมาปล่อยที่ช่องรับสินค้าให้กับเราค่ะ
หยอดแล้วก็จะได้สินค้าตามที่เราต้องการค่ะ แล้วก็มีทอนเงินด้วย
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะสำหรับคอกาแฟสดพลาดไม่ได้ค่ะ กับตู้กาแฟสดหยอดเหรียญที่มีรสชาติให้เลือกไม่ต่างไปจากร้านกาแฟสดทั่วไปเลยล่ะค่ะ
นี่เป็นเม็ดกาแฟสดๆเลยนะคะ ที่เรากินกันอยู่ตามร้านกาแฟทั่วไปค่ะ ก็คืออันนี้เปรียบเสมือนกับเป็นถ้าเป็นตามร้านก็คือจะเป็นพวกเครื่องบดกาแฟอย่างนี้ป่ะคะพี่
ใช่ครับจะเป็นชุดที่บดกาแฟ
เป็นชุดบด
พอลูกค้าสั่งชงกาแฟนะครับ
ค่ะ
เครื่องก็จะทำการบดโดยชุดนี้
ค่ะบดกาแฟก่อน
เป็นตัวบดกาแฟออกมาให้เป็นผง
ค่ะ
เล็กๆนะครับ เสร็จแล้วก็ลงมาที่ถ้วยนี้เป็นถ้วยบรูกาแฟ
ค่ะ
หรือการหรือเป็นถ้วยที่ทำให้น้ำกับกาแฟมาเจอกัน
ตู้กาแฟสดนี้นะคะจะแยกส่วนผสมออกเป็นสองส่วน คือกาแฟสดและส่วนผสมอื่นๆค่ะ เมื่อผู้ใช้บริการเลือกชนิดกาแฟแล้ว เครื่องบดเมล็ดกาแฟจะทำการบด พร้อมกับเครื่องนี้นะคะ ก็จะปล่อยน้ำเดือด อัดความดันผ่านผงกาแฟลงสู่แก้ว จากนั้นส่วนผสมอื่นๆ ตามชนิดกาแฟที่เลือกจะถูกปล่อยลงมาผสมในถ้วยผสม ก่อนผ่านลงสู่แก้วที่มีกาแฟนอนรออยู่ค่ะ
อืมนี่ค่ะ ไม่กี่วินาทีนะคะ เครื่องชงกาแฟเครื่องนี้นี่ก็ชงกาแฟสดให้เราได้ดื่มกันแล้วค่ะ
แล้วเราจะวิ่งตามไม่ไหวนะครับ
อืม อืม เหมือนมีบาริสต้ามาชงให้ถึงที่เลยค่ะ
นอกจากตู้หยอดเหรียญอัตโนมัติจะสามารถชงเครื่องดื่มร้อนให้เราได้คลายหนาวกันแล้วนะคะ ยังมีตู้อีกประเภทหนึ่ง